ด้านหน้าจะเป็นรถเดิมๆนะคะ ใครที่หารถเดิมๆไม่ได้เน้นตกแต่งก็ลองแวะมาดูกันได้นะคะ มีสองแถวค่ะ แถวหลัง ก็จะเป็นรถเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ แถวหน้าสุด ด้านหน้าสุดก็จะเป็นเครื่อง สามพัน ค่ะ ใครที่หารถเดิมๆไม่ได้เน้นภายในตกแต่งลองมาดูได้นะคะ มีหลายคันให้เลือกเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแถวหน้านะคะ เครื่อง สามพัน แบบเดิมๆนะคะ มีตั้งแต่ปี สิบห้า แล้วก็ปี สิบเจ็ด นะคะ ด้านหน้า ด้านหลังก็จะมีตั้งแต่ปี ศูนย์เก้า ค่ะ ให้ชมตัวอย่างนะคะว่า เดิมๆประมาณไหน อย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ภายในก็จะมีกุข้างมาแล้ว เบาะเป็นเบาะหนังมาแล้วนะคะ ใครหารถวิ่งโรงงาน ลองมาดูได้นะคะ มี ปี สิบเจ็ด ก็จะมีคันนี้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นปี สิบห้า นี่ก็จะเป็นแบบที่ไม่ได้แต่งหลังคา นี่ก็จะเป็นปี สิบห้า เดี๋ยวไปดูด้านในค่ะ นี่ก็ภายในพร้อมแล้วนะคะ ทำภายในเรียบร้อยหมดแล้ว เบาะหนัง หุ้มหลังคา หุ้มข้างนะคะ พร้อมใช้งานเลย จัดได้เต็มฟรีดาวค่ะ รถปี สองพันสิบห้า สีขาวนะคะ รถสวยพร้อมใช้ ภายในสะอาดครบเลยนะคะ เครื่อง สามพัน มาดูเครื่อง สองพันห้าร้อย กันบ้างนะคะ ด้านหลัง เครื่อง สองพันห้าร้อย คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสน กว่าบาท เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ นี่ก็จะเป็นเบาะหนังหุ้มหลังคาหุ้มข้างเหมือนกันค่ะ นี่ก็รถสวยพร้อมใช้นะคะ หลังคาหุ้มเรียบร้อยสวยงาม นี่ด้านในนะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างค่ะ เป็นรถเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ สี่แสน กว่าบาท แถวนี้นะคะ แถวหลังนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ทั้งหมดเลย มีหลายคันนะคะ รถสภาพประมาณนี้ที่ไม่ได้แต่งเยอะอะไร พร้อมใช้งาน ร้านเปิดทุกวันนะคะ สนใจก็มาชมรถได้ทุกวันเลยค่ะ ด้านในก็จะเป็น รถที่ แต่งมาแล้วนะคะ แต่งใหม่ ตกแต่งภายในใหม่ วี ไอ พี นะคะ จะอยู่แถวด้านในเป็นเครื่อง สามพัน ค่ะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ก็มีนะคะ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนลองแวะมาดูกันได้ค่ะ